สวัสดีครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นโช้คใหม่ที่ติดตั้งเข้าไปแทนของเดิมนะครับ อุปกรณ์ตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ใส่แทนของเดิมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่คันนี้อาการค่อนข้างหนักนะครับ หูด้านบนฉีกนะครับ อันนี้คือหูปกตินะครับ อันนี้หูที่มันฉีกนะครับ มันจะอ้าออกมาเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเริ่มเริ่มฉีกออกมาละ อีกคันนี้คันนี้ติดตั้งเสร็จจะต้องไปดัดหูเพิ่มนะครับ ไม่งั้นมันจะปิดไม่สนิทนะครับ ลองดูนะครับ ปิดแล้วจะกระแทก เปิดแล้วมันก็จะสั่นนะครับ อ่า อันนี้คือ ฝาท้ายผิดรูปนะครับ หูฉีก หูด้านบนฉีกนะครับ นี่เปิดฝาท้ายนะครับ ฝาจะสั่นๆนะครับ <coughs> อาการนี้หูด้านบนฉีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือฉีกแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ ถ้าโช้คลูกค้าท่านใดเสียนะครับ อาการมันเปิดไม่ขึ้นแล้วค้างแล้วเราใช้มืองัดนะครับ เช็คง่ายๆเลยนะครับ ร่องตรงนี้นะครับ มันจะห่างกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ แสดงว่าฝาเราโก่ง หรือว่าฝาเราผิดรูปฉีกแล้วนะ หูด้านบนฉีกนะครับ อันนี้มันจะไม่เท่ากันนะครับเนี่ยมือนี้แหย่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็แสดงว่าหูมันฉีกออกมานะครับทำให้ฝาเราไม่ตรงนะครับ คันนี้เปลี่ยนโช้คเสร็จเราต้องไปดัดต่อนะครับ นี่ด้านนี้จะเสมอนะครับ นี่ฮะอันนี้ร่องนี้จะจะแคบกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้สูงกว่า สาเหตุเกิดจากโช้คเสียนะครับ แล้วโช้คฝั่งหนึ่งเป็นดันจนหูนี่มันฉีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หูมันฉีกออกมานะครับ ทำให้ฝาท้ายเราเสียศูนย์นะครับ ถ้าฝาท้ายท่านใดมีอาการเสียงดังค้าง ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นอาการก็จะหนักแบบนี้นะครับ